มาค่ะ เรามาแกงส้มกันนะคะ วันนี้แกงส้มของสาวใต้ค่ะ <coughs> แกงส้มของสาวใต้นะคะ อันดับแรกก็ ใส่เครื่องนะคะ ใส่เครื่องลงในน้ำนิดหน่อย จากนั้นเราก็เปิดแก๊ส เปิดแก๊สเลย เปิดแก๊สเคี่ยวนะคะ เปิดแก๊สเคี่ยว เคี่ยวเครื่องนะคะ <coughs> เคี่ยวเครื่องแกงส้มที่ใส่ลงไปค่ะ เดือดนะคะ เริ่มเดือด เราก็เคี่ยวให้เครื่องมันหอมก่อน อันนี้เป็นเครื่องแกงส้มของสาวใต้นะคะ ถุงเดียวเลย <coughs> ไม่ต้องใส่กะปินะคะ ถุงเดียวใส่ลงไปเลย ไม่ต้องใส่กะปินะคะ เคี่ยวหอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำพอประมาณนะคะ แค่นี้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ เครื่องแกงถุงหนึ่งก็น้ำประมาณนี้ค่ะ พอเครื่องแกงเดือดนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาเลยค่ะ วันนี้เราแกงส้มปลากะพงนะคะ เราเน้นท้องมัน หรือว่าที่เขาเรียกว่าพุงนะคะ พุง ช่วงท้องช่วงพุงนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้มัน เนี่ยค่ะ น้ำแกงเดือดก่อนนะคะ น้ำแกงเดือด แล้วก็เราก็ใส่เนื้อปลากะพงเลย แล้วแต่ตามชอบ จะแกงเป็นแกงส้ม แกงกุ้ง ใส่กุ้ง หรือว่าใส่เนื้อปลาช่อน เนื้อปลาดุก เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูน่า เนื้อปลาอะไรก็ตามนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ให้เดือดนะคะ พอน้ำแกงเราเดือดเต็มที่แล้วนะคะ สวยมาก ปลาสุกแล้ว สวยมากเลย อุ้ย สีสวย นี่คือสีเหลืองเลยนะคะ เขาเรียกแกงส้มแกงเหลือง เราก็ใส่ส้มเลยค่ะ ใส่มะนาวนะคะ แล้วเราก็เติมเครื่องปรุงเลยนะคะ น้ำตาลนิด เกลือนิดนะคะ เครื่องแกงนี้แทบจะไม่ต้องเติมอะไรนะคะ เพราะว่าใส่กะปิ ใส่อะไร ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วในเครื่องแกง แล้วแทบไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเลยค่ะ สีสวยมากนะคะ ใส่มะเขือ สวยมากเลยจ้า สีสวยมากนะคะ สีสวยมาก แล้วก็ปิดเบาแก๊สเลยนะคะ ชิมค่ะ ชิม แซ่บมากนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ วันนี้แกงส้ม แกงส้มพริกแกงเองนะคะ วันนี้พี่กิ๊กทำคลิปให้ดูแล้วนะคะ ตอนที่แกงส้ม ใส่มะเขือแกงส้มปลากระพง เน้นพุงนะคะ เน้นท้องมันนะคะ เห็นไหมมันดุมัน มากินพร้อมกันเลยจ้ะ รสแซ่บนะคะ เป็นเครื่องแกงจากทางใต้ของสาวใต้นะคะ เป็นเครื่องแกงส้มของสาวใต้ เครื่องแกงส้มอันนี้ ถุงหนึ่งก็หม้อหนึ่งขนาดนี้นะคะ แกงแล้วก็มีลูกเนียงนก ถุงหนึ่งนะคะ ถุงหนึ่งก็แกงได้เลยนะคะ ปลาสัก 4-5 ชิ้นก็ได้นะคะ ถ้าใครเลยแล้วก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ เพราะใส่กะปิไว้แล้ว แซ่บกินกับผักสดๆ อร่อยมาก อันนี้เป็นลูกเนียงนกค่ะ พี่กิ๊กทำคลิปไว้แล้วนะคะ วิธีการแกงส้ม ฉุนมาก เหม็นมากนะคะ ลูกเนียงนก กินกับข้าวร้อนๆ แล้วเวลากินตอนที่เราหิวมันจะอร่อยนะคะ พยายามเลือกชิ้นที่ไม่มีข้างนะ อันนี้เป็นเครื่องแกงสีเหลืองเลย ลูกเนียงนกนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้พี่กิ๊กบอกไว้แล้วแตงกวาใส่ตู้เย็นไว้ ให้จะปรุงแล้วครับ ท้องมันพุงมันพุงปลากระพงนะคะ มาแกงส้มมันจะทำให้มันอร่อยนะคะเราจะแกงปลาอะไรก็ได้นะคะ เครื่องแกงส้มของสาวใต้จะรสเข้มข้นนะคะ สีเหลืองสวยกินพื้นท้องมันอร่อยนะคะ ท้องมัน <laughs> พุงมันพุงมัน โอ้ยังน้องกรอบมาก ยิ่งกินกับแกงไตปลานะโคตรหอมเลยโคตรหอมโคตรอร่อยเลย อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามใน Facebook ของพี่กิ๊กได้ด้วยนะคะ คำโตๆ ข้าวไม่ต้องเน้นเยอะ เน้นผักกับแกงส้ม ไข่มะนาวสัก 3-4 ลูกนะ และเปรี้ยวจี๊ดนะคะ ท้องมันค่ะ ท้องมัน ท้องมัน พุงมันอะค่ะ พุง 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 พุงปลากพงนะคะ พุงมัน บางคนก็ไม่กินนะคะ แต่ว่าถ้ากินพุงมันแล้วมันจะอร่อยนะคะ บางคนก็เน้นใส่แต่พุงกับหัวมันสองอย่างนะคะ มันจะมันนะคะ นี่คือผักสดๆ ถุงนึงสำเร็จแล้วนะคะ แกงหม้อเล็กๆแบบนี้ สีจะเหลืองนะคะ แกงเหลืองของแท้เลยเนี่ย ของสาวใต้นะคะ เครื่องแกงของสาวใต้ และก็แกงไตปลาด้วย ไตปลาแห้งคั่วกลิ้งของสาวใต้ก็มีนะคะ ของชอบ ของชอบ <laughs> พุงมัน มัน แล้วก็ มันหนึบหนึบหนึบ เคี้ยวแล้วหนึบหนึบหนึบ อร่อย อร่อยมาก แกงกับปลาน้ำจืด น้ำจืดก็อร่อยนะคะ แกงปลาทับทิม กับเครื่องแกงของสาวใต้ เครื่องแกงของสาวใต้นะคะ มีหมดทุกแกงล่ะ เป็นแกงส้ม แกงคั่ว แกงกะทิ มีหมดเลย ถ้าเราแกงหม้อใหญ่กว่านี้ก็ใส่สัก2ถุงนะคะ เครื่อง ใส่เครื่องลงไปสัก2ถุง พี่กิ๊กชอบกินพุงมันแล้วก็เอาน้ำเยอะๆแบบนี้ค่ะ น้ำมันซดได้นะคะ ซดให้ดู น้ำมันซดได้อร่อยค่ะ มันมากเลยปลากระพง เน้นแต่เนื้อท้องนะคะ ไอ้พุงมันนะคะ พุงมันอ่ะ เครื่องในอะค่ะ ลืม พูดไม่ถูก เครื่องในมัน ถ้าได้ลูกสตออร่อยกว่านี้นะคะ แกงให้เปรี้ยวนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็คนที่ใส่ผงชูรสก็ใส่ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ กะปิไม่ต้องใส่ โคตรเหม็นนะคะ กินแล้วไม่ต้องพูด ให้เรากินเวลาที่เราหิวจัดๆนะจะอร่อยนะคะ กระเด็นเลย เผ็ด <laughs> เผ็ดนะคะ แต่ก็ไม่เยอะ เผ็ดไม่เยอะ พี่กิ๊กกินแกงเหลืองแกงส้มแถวต่างจังหวัดอื่นนะคะ แต่แบบกรุงเทพภาคอื่นนะคะ พี่กินไม่ได้นะคะ มันเหมือนเป็นต้มยำยังไงไม่รู้ แต่ถ้าเป็นแกงใต้นี่คือของแท้นะคะ แกงใต้เป็นเครื่องแกงของสาวใต้นะคะ ของแท้ อร่อยมาก เป็นของแท้เลยอันนี้ กิ๊กเน้นพุงมันนะ เน้นเครื่องในนะคะ เน้นเครื่องในมัน แล้วก็เนื้อปลาแค่ชิ้นสองชิ้น ใส่เนื้อปลาแค่ชิ้นสองชิ้นนะคะ ไม่เยอะ ข้าวเรากินนิดเดียว เราเน้นกับกันนะคะ กินอาหารที่มีเครื่องสมุนไพรเยอะๆ นะคะ ช่วงนี้ ช่วยป้องกันโรคหวัดด้วย ต้มยำ แกงไตปลา แกงส้มอะไรแบบนี้นะคะ แกงส้มแกงเหลืองต้องของสาวใต้เท่านั้นนะคะ เครื่องแกงอร่อยมาก อุ้ย แซ่บ ให้ดูวิธีการตำนะคะ พี่ตำอัดคลิปไว้แล้วนะคะ วิธีการทำ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่ากินกับไข่เจียวก็ได้นะคะ ยิ่งอร่อยเลย กินกับไข่เจียวอร่อยมากนะคะ <coughs> โอเคนะคะ อิ่มแล้ว ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่กิ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ